สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนมาคั้นส้มผักกาดหิ่นค่ะ ผักกาดต้นเล็กทางอีสานจะเรียกผักกาดหิ่น ได้ผักกาดมาจากสวนเกษตรอินทรีย์ค่ะ ผักที่ปลอดภัย เราจะต้องให้ต้นเหี่ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำไปคั้น ไม่มีแดดตากแล้วก็ใช้พัดลมเป่าเอา อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวแช่น้ำหรือข้าวหมานะคะ แล้วก็มีเกลือแกงวัตถุดิบที่ใช้มีแค่นี้ค่ะ พอผักเริ่มเหี่ยวนะคะ เราล้างน้ำหลายน้ำมาก แม่บ้านจะใช้น้ำล้างฟอกออกอย่างดีเลย เพราะว่าก็จะมีทั้งดินเกาะทั้ง มีแกลบนะคะ มีแกลบติดมาด้วยเยอะแยะเลย อีกทั้งมีหนอน หนอนตัวเล็กๆนี่เกาะเต็มเลย เพราะว่าเป็นผักที่เขาปลูกเอง เป็นชาวบ้านเขาปลูกก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ปลอดภัยดีค่ะ แล้วก็มาโรยเกลือ เพื่อที่จะคั้นให้น้ำที่มีรสขมออกนี่ อันนี้พิสูจน์นี่ค่ะ หนอนตัวเล็กๆเต็มเลย พิสูจน์ความปลอดภัย ถ้าที่เราต้องนำมาตากแดดให้เหี่ยวหรือว่าเป่าพัดลมให้เหี่ยวนี่ก็เพื่อให้ลดความกรอบของผักนะคะ พอเขาไม่กรอบมากเวลาเราคั้นมันก็ต้นก็จะยังเป็นลำต้นอยู่อย่างนี้ ไม่งั้นก็จะละเอียดไปเลย มันไม่น่าทาน เกลือนี่จะเป็นตัวช่วยในการดึงความขืนความขม ความรสชาติที่คือเราถ้าเราทานแบบนี้เลย โดยที่เราไม่คั้นออกมันก็จะขมมาก มันจะออกขมๆค่ะ เกลือจะช่วยดึงออกในรอบแรกเราก็คั้นออกแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็นำน้ำสะอาดมาล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ ล้างเพื่อที่จะบีบคั้นเอารสขมออกให้หมดค่ะแต่สำหรับคนที่ทานขมได้รสความขมของเขากับกลิ่นของเขาเนี่ย ก็คือจะชอบเลยอย่างแม่บ้านยูเอทีถ้าทำแบบถ้าไม่ทำเพื่อที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูแบบนี้ก็คือรอบหนึ่งคือใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องล้าง แต่นี้ทำคลิปถ้าให้รสพอเหมาะพอดีก็คือต้องล้างออกค่ะ มันจะได้ลดความขมลดกลิ่นที่ฉุนๆออก แล้วก็บีบน้ำออกแบบนี้ค่ะ เราจะเอาเฉพาะที่เป็นผักกาดนะคะ ผักกาดเยอะๆเต็มถาดก็เวลาคั้นออกจริงๆก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เกือบเกือบเต็มชามผสม แล้วก็มาทำน้ำแป้งค่ะ นำข้าวเหนียวที่แช่เอาไว้ มาโขลกทำแป้ง เราจะทำแบบสูตรโบราณนะคะ ใช้แป้งจากข้าวเหนียวแช่ สูตรนี้เราต้องการทำเรียกว่าสูตรเร่งด่วนอย่างที่บอกค่ะ ทำเช้าเย็นก็สามารถนำมากินเคียงกับน้ำพริก กับส้มตำกับอะไรได้เลย คือบางคนอาจจะใจร้อน ถ้ารอข้ามวันไม่ได้แล้วก็ทำเช้าเย็นกินได้เลย ก็ใช้สูตรนี้เราจะใช้ปริมาณของแป้ง เยอะหน่อยค่ะ เราจะไม่ใช้แต่น้ำแช่ข้าว เราก็จะโขลก เอา แป้งจากข้าวเหนียวที่เราแช่เอาไว้แบบนี้ นำน้ำแช่ข้าวมาละลาย เอาน้ำแป้งให้ได้มีความเหนียวข้น แป้งน้ำแป้งเยอะๆ มีความเข้มเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ ผักนั้นดองเปรี้ยวได้ไวค่ะ เตรียมของเสร็จหมดแล้วเราก็จะมา ขั้นตอนของการดองค่ะ นำเกลือแกงใส่ลงไปอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เรา ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่เยอะไปมันจะเค็มเค็มแล้วมันแก้ยาก เสร็จแล้วก็มากรองเอาน้ำแป้งที่เราโขลกเมื่อสักครู่นี้ที่เราละลายเอาไว้นะคะ เทใส่ลงไปกะให้ท่วม ผักกาด ไม่ต้องท่วมเยอะนะคะ แค่ปริมๆ กะแค่ท่วมเพราะว่าพอเราหมักเราดองไปแล้วน้ำมันจะออกจากผักกาดอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเพื่อให้เกลือแกงละลายค่ะ นี่ก็ เป็นเสร็จสรรพขั้นตอนการ เตรียมทุกอย่าง เหลือแต่ นำไป หมักไปดองไว้ เราทำช่วงเช้าประมาณแปดโมงเช้า เราก็ไปพิสูจน์รสชาติตอนช่วงเย็นค่ะ เราจะมาเอาไปเปิดแล้วก็ ลองชิมรสชาติกันดู โรยพริกสักหน่อยเพื่อให้ได้รสเผ็ด เวลาเอาไปกินเคียงกับน้ำพริกก็จะอร่อยค่ะ ต้องปิดฝาเอาไว้ให้มิดชิดนะคะ นี่ก็ ตกเย็นมา ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะ ถ้าคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวจัดนะคะ ไม่ชอบเปรี้ยวมากนี่ก็คือว่าถือว่าใช้ได้เลย ถ้าอย่างแม่บ้านยุคไอทีก็จะชอบรสประมาณนี้ มันก็จะมีเปรี้ยว พอคือ กินเคียงกับน้ำพริก เคียงกับส้มตำก็จะ เหมาะเจาะพอดีเลย แต่ถ้าเราต้องการเปรี้ยวมากก็คือพรุ่งนี้ ความเปรี้ยวก็จะมาเต็ม แต่ถ้าออกเปรี้ยวก็คือเพื่อนๆต้อง เอา แพ็คใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ จะได้ลดความเปรี้ยวจะได้ไม่เลยไปอีก มื้อนี้ทำ น้ำพริกปลาร้าสับทรงเครื่อง ส่งลูกค้านะคะ ก็จะมีส่วนที่ แบ่งเก็บเอาไว้สำหรับกินเองทานเองที่บ้าน หลักได้พิสูจน์ รสชาติของผักดองด้วย เมนูอร่อย โดยเฉพาะคนอีสานจะชอบมาก แซ่บสุดๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็จะลืมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Tool&Tong Channel สาระดีๆจากแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ